ก็วันนี้จะมาชีวิตรอดกับน้องเดย์ซีรีส์สอนวิทยาศาสตร์นะครับผม นี่ก็น้องเดย์เข้ามาเซิร์ฟมาแล้วนะครับผม
สตีฟตกลงมาจากที่สูง
อ่ะเดย์ตกลงมาจากที่สูงตายเดย์ตาย <laughs> ตาย
เฮ้ย
ใคร
เราเป็นเกมมาสุเรามีหัวใจอ่ะ
ใช่ไง
มันทำให้หน่อยนี่เราไม่อยากมีหัวใจ
นี่ไงเดย์
ทำให้หน่อยเราไม่อยากมีหัวใจ
<laughs> ผมชื่ออะไรน้องคุณอาจชอบนะ
เรามีหัวใจ อยากมีหัวใจ
เดี๋ยวไม่สามารถทำอะไรได้พี่เป็นพระเจ้า
แล้วพี่ฟิล์มมีหัวใจไหม
ไม่มี <laughs> เป็นพระเจ้า นี่เนี่ย นี่เนี่ย
ไป หัวเราะ
มานี่มานี่มาหนึ่ง เราจะเริ่มของชีวิตรอดเริ่มต้นง่ายๆเด
พิม
เอาไปเลยโทเทม
พิมพ์มือเหอะพิมพ์ที่เราไม่มีหัวใจอ่ะ
เราจะมาชีวิตรอดใช่ไหม
เออ
อะไรเด
ขอ
เอาไปชุดเกาะไม้
ชุดเกาะเพชร
ของเล
ไม่เอาอยากได้ชุดเกาะเพชร
ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ของพวกนี้ก่อนของกระจอกง่อยๆ
โอเค ถ้าเราลงถ้ำแล้วเราเอาใส่ชุดเกาะเลยนะ
มาเราจะมาชีวิตรอด
ชุดเกาะ
ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับผมก็ขอเปิดคลิปเลยแล้วกัน intro ก็เอาละครับก็อยู่กับผมเดินนะครับ แล้วคนอาจชอบ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัย
พี่พีถ้าลงเหมืองเอาชุดใส่ชุดเกาะนะเอ้ยใส่ ชุดเกาะเพชรนะ
อะไรดีลงเหมืองก็ใช้ชุดนี้แหละ
เอ้ย
จะกลัวทำไม สิ่งแปลกปลอมดีมาเอาดาบก่อนมาเอาดาบนี่มาเร็วอุปกรณ์นี่ครบมือเลย ครบมือไม่ใช่ครบมือเลยอะไร
มาเอาดาบมา
เอาโทเทมไปด้วยของรางวัลพิเศษ เอาไปเลย มาพี่ก็จะเอาบ้าง ชุดหนัง พี่จะเอาด้วยคน ไปเลย ขวาน ที่ขุด นี่ แล้วก็ อะเดเมาหน้าไม้เร็วเดเมาหน้าไม้
แล้ว
เร็วเร็วเมาหน้าไม้เร็วเร็วเข้าเร็วเข้า ลูกธนูชุดหนึ่งด้วยเอาไป นี่
ขอไอ้นี่ได้ไหม ขอ ระเบิดเยอะ
เอาเปิดไม่ได้เราต้องเริ่มอ่ะนี่ของเริ่มต้นที่เรามีแล้ว
โอเค
พอนะ
เฮ้ยเราต้องทำอะไรก่อนนะ สร้างบ้านใต้ดินดีกว่า
ไม่เราต้องเริ่มจากการตัดต้นไม้ก่อนสิจะอะไร
เอาลืม
game mode 0
พี่พีมีเกมผสมเหรอ
ใช่พี่ปรับเป็นตัวเองเป็น game mode 0แล้ว พี่เป็นพระเจ้า <laughs> ตัดไม้เลยดีเดี๋ยวพี่ปรับหน้าจอตัวเองแป๊บนึง
โอเค เรามีชุดเกราะเต็มตัวแล้ว
โอเค
มีนี่ไหมมีเกราะไหม
ฮะ
มีที่โลกมีโลกไหมมีโลกไหม
เอาเดออกทำไม
ไม่ได้ออก
โอ้โหเด สตีฟออกจากเกมเมื่อกี้สิริยังพูดเลย
เข้าไป
เขาใหม่สิ
กำลังเข้ากำลังเข้า
เดี๋ยวพี่ teleport เอง ใคร ใคร
บอกนานมาก
เร็วเข้าอ้อสุดยอด
ฮะ
เริ่มมาไม่ถึงไหนอัดคลิปไปนาน3 นาทีแล้วเนี่ย ไม่ถึงไหนไปไม่ถึงไหนเลยใช้เวลาตั้ง3 นาที สุดยอด
กินคำนี้มันแปลกๆว่ะ เหมือนจะแบบ
เดี๋ยวพี่ตัดไม้รอนะเด
เอาพูดกัน โอ้ย
skin พี่ก็ไม่โหลดอีก เออ เออ
อะไรเข้าไป
นี่ไงเดมาแล้ว
นะ
เอาแย่งไม้พี่อีก มาไอ้นี่ ขาทิ้ง ขาทิ้ง ขาทิ้ง
เฮ้ยอย่าตีเราอย่าตี อย่าตี อย่า
อ๋อเดยังเข้ามาไม่เป็นทางการ ไปดูสิถ้าเกิดเครื่องดับอีกอะ
เอา
เฮ้ยได้ต้นไม้มาปลูกซ้ำเลยเค เราจะเอาตรงนี้เป็นบ้านนะเดเนื่องจากมันมีทั้งน้ำทั้งภูเขาทั้งต้นไม้
ก่อนอื่นต้องทำเตียงนอนก่อนใช่ไหม
เฮ้ย
เราก็หาแกะก่อน ก่อนอื่นเนี่ย
เค เคเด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 มาอยู่ตรงนี้เดเด
อะไร
เดเข้าเกมยังไปดูสิถ้าเกิดเครื่องดับ ฟัง
สตีฟเข้าร่วมเกม
พี่เขา อ่ะเดเด
ฮะ
ฟังพี่ฟัง
ฮะ
ไปเลยเนี่ยฟัง
ฟังดูฟังดู
ไปเข้าเครื่องตัวเอง อ่ะแล้วเราต้องขุดดินก่อนตอนเริ่มมาเราต้องขุดดินเลย
เรียบร้อย ทำไม
เร็วเข้าเดี๋ยวพี่จะไปหาพีระมิดเอาของมาเอง
เฮ้ยไปด้วยไปด้วยจะกลัว
มาเอาดินก่อนมาขุดถ้ำก่อนเนี่ยขุดถ้ำของตัวเองก่อน เร็วเข้าเชิญขุด
เราตัดไม้ก่อน พี่จำไม่ได้ของเราต้องตัดไม้ก่อน ไม้หมด
เค
ถ้าเจอหมู่บ้านเมื่อไหร่เอาแย่งเตียงเลยนะโอเคไหม
เค มันมีหมู่บ้านนี้ด้วยเดี๋ยวพี่หาฐานแป๊บนึง โอเค
เดี๋ยวเราหาให้
ไป
เอาดอกไม้มาก่อนต้องการดอกไม้
ตอนนี้พี่ต้องการบล็อกขนาดเยอะๆเยอะๆเยอะๆพี่ต้องการบล็อกเยอะมากเนื่องจากพี่จะไปอันนี้ละ
เดี๋ยวเอาดอกไม้ไปฝาก
พี่จะไปเอาอันนี้ละ
ทำเป็นสีเตียง
ได้ พี่อยากให้เดย์อัดมากอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเดย์อัดเราจะได้เห็นมุมมองเดย์ว่าเดย์ทำอะไรอยู่
อ่านไง
อย่าถาม <laughs> อยู่ตรงนู้น
อ่านไม่เป็น
ไปละ ไหนดิ
ไปด้วย
<laughs> อย่าตามมาหนีเลยทุกคนหนีหนี หนี หนีทุกคนเราต้องหนี เราต้องหนี กินเหล้าเสียงดังกันจังวะ ไหน
อยู่ตรงนี้
ไหน
รอรอรอตรงนั้นแหละ
ไหน
กำลังว่ายน้ำไป
เห็นบล็อกหินไหมเห็นบล็อกหินไหม
กำลังไป ยังไม่เห็น
เห็นละเห็นละ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ไปแล้วเข้า
ไปกำลังไป เฮ้ยแถวนี้มันมีรังโจรปะ
นี่ไงนี่ไงดิหมู่บ้าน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  เจ้หมู่บ้านเจ้าหมู่บ้าน
หยุดหยุด วิ่งไปทันวิ่งไปทันหยุดก่อน
กดวิ่งสองครั้งเดกดวิ่งสองครั้งมันจะวิ่งเลยวิ่งเร็วกว่าเดิม เอาดาบตีดินก็ได้สุดยอด เกม Minecraft สุดสมจริง
กำลังไป
หมู่บ้าน หมู่บ้านลุงวันนี้ขอนอนด้วยคน
ไปแย่งเตียงก่อนเลยแย่งเตียงก่อนเลย
ขุดเตียงเลยขุดเตียง
ไม่ต้องมาส่งเตียงแล้ว ใช่ไหม
ตอนนี้เราต้องอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์แล้วต้องสร้างบ้านของตัวเอง เราต้องสร้างบ้านของตัวเองพี่ได้เตียงมาแล้วหนึ่งอัน
เดี๋ยวเราหาเตียงของตัวเอง
โอเค เราจะมาสร้างบ้านตรงไหนดี
ไม่เอาไม่เตียงสีขาวไม่สวย
พี่ได้เตียงสีเหลืองนะ พี่ได้เตียงสีเหลือง นี่ไงดีมาหาพี่เร็วมาหาพี่ ตรงนี้มีเตียงสองอันสองอันเลย
แล้วเดี๋ยวเราหาก่อน เราชอบเตียงสีเขียว
เหรอ พี่มีเตียงสีเหลือง
เนี่ยเจอ
พี่เจอกล่องด้วยมีแอปเปิ้ล
ตัวแล้ว เตียงสีขาวไม่ชอบเลย
นี่ แล้วก็มีขนไก่อีก
เจอโกเลม
ลุงอย่าแย่งที่นอนออกไป แย่งที่นอน
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี พี่พี
ฮะ
ดูเลย
อะไร ไหนไหน วิลเลเจอร์ออกไป
อยู่นี่เห็นไหม
พี่เผลอตีชาวบ้านนะดิ พี่เผลอตีชาวบ้านดิ
ฮะ
ฆ่าชาวบ้านคนนึงฆ่าชาวบ้านเลยเนี่ย <laughs> เขาตี
อย่าเต้
พี่เผลอตีชาวบ้านในตัวนี้แหละ พี่ต้องการตีมันอะ
แป๊บนึง
ตายซะเออมันตายแล้วดีเข้ามามานอนห้องพี่เร็วมานอนตรงนี้
ไม่เอาเราจะกลับบ้าน
แล้วแต่นะ อุด
เรามีบ้านเรามีบ้าน
อุดดินหนีละ
เฮ้ยเราเจอซอมบี้
ไปละอุดดินหนีละอุดดินหนีละ
ด้วยเจอซอมบี้
พี่เปิดประตูให้แล้วดี ดี ดี ช่วยกันตีช่วยกันตีช่วยกันตี ตีมัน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  ตีมันตีมันเรียบร้อย
นอนนอนนอน
ปิดประตูปิดประตูยัง
ยังเลย
เดนอนเดนอนเลยเดี๋ยวพี่เอาเตียงของพี่อีกอันนึงมา นอนเลยจะได้เช้าแล้วเข้า
นอนก่อน
นั่งเลยนั่งสีเดจะยืนทำไมเดี๋ยวโทรศัพท์ก็ตกหรอกชาร์จแบตกันทั้งคู่เนี่ยเห็นปะ มาเร็ว
ใจ ตกใจกันหมดเลย
พี่เผลอไปเปิดกล่องอะเดตอนนั้นอะ
ทำไม
พี่เผลอไปเปิดกล่องพี่จะตีซอมบี้ป่ะพี่เผลอไปเปิดกล่องทีซอมบี้มันก็วิ่งหาเดทันทีเลยอะ วุ้นหนูน
ตกใจหมดเลยแล้วเก็บแล้วในกล่องมีอะไรบ้าง
มีแอปเปิลอะไรกี่ลูกนะ มีแอปเปิล6 ลูกแล้วก็ขนนกขนไก่หรือขนนกนี่แหละ
ขอหากล่องก่อนแป๊บนึง
หนึ่ง
โอ้มีแอปเปิ้ลแล้วมีหมากฝรั่ง
เตียงสี อันนี้เตียงอันนี้ที่ขโมยนี่หว่า เอาฟางแป๊บนึงเอาข้าวแป๊บนึงเอาข้าวเลย
เดี๋ยวเราไปเอาด้วยเดี๋ยวเราไปเอาด้วย
ตอนนี้เราต้องเริ่มขุดแล้วนะเดเราจะใช้สิ้นเปลืองไม่ได้
เดี๋ยวเราหาบ้าน
อุปกรณ์เราจะพังแล้วเราต้องขุดเอาหินแล้วเด
เดี๋ยวเราหาบ้านก่อน
ต้องขุดเอาหินเลยขุดให้เอา villager เป็นตัวล่อไหมเดขุดบ้าน villager เอาของมาหมดเลย
เออเห็นแล้วเห็น
ทีก็ให้วิเลพอตอนคืนก็ให้ villager ล่อซอมบี้ไป
เดี๋ยวเราทำอะไรดี
แต่ให้ตายหมดไม่ได้เนื่องจากเราต้องการผลผลิตจาก villager น่ะผลผลิตที่เป็นอาหาร
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรรู้ปะเสียงอะไร
ไม่รู้
เอ้าเราทำเตียงสีแดงดีกว่า มีเตียงแล้ว
พี่เจอท็อตแล้วดิพี่เจอท็อตพี่เจอท็อต
สีเหลืองสีเหลืองดอกไม้สีเหลืองอยู่ไหนเนาะ
เอาท็อตมาเลย ท็อต
สีเหลืองสองอันเดี๋ยวเราไปทำให้เดี๋ยวเราทำไอ้นี่ให้
แล้วข้าวเราต้องขุดเหมือง
เดี๋ยวเราทำเตียงให้ เหลืองเดียว
พี่เจอบ้านสองชั้นน่ะ ใช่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  ไหนไหนบ้านเก่าเราเด
บ้านทำ
เดบ้านเก่าเราอยู่ไหน เด พี่เจอบ้านสองชั้นแล้วต้องเอาของจากบ้านเก่ามาย้ายบ้านเราแป๊บหนึ่ง จำได้นะว่าวิ่งมาจากตรงนั้น นั่นไงนั่นไงเจอละต้องย้ายบ้านย้ายบ้านบ้านสองชั้นเรามีโอกาสสู้
จะโดน
เดี๋ยวพี่ขุดเตียงเอง เอากล่องมาด้วยไหม
เออไม่รู้อะ โด
มาด้วยเลยดีกว่าเผื่อเก็บของ ไปเดี๋ยวเข้า ประตูเพิ่มด้วยดีกว่า
ลงไม่อีกรถ
เดี๋ยวระวังระวังโกเลมนะ
โอเค
เพราะโกเลมนี้เกิดตามธรรมชาติ
ยัง
ทางลบทางลบ กลับยัง
ยัง
ทำไมเพราะอะไรถึงยังไม่กลับ
ก็เล่นอยู่
เด
เล่นเกม
นี่ไม่ใช่เดเดบ้านนี้บ้านนี้ หลังนี้หลังนี้หลังนี้เด หลังไหนนะ
หายนี่อยู่ค่ะทำเตียงสีแดงอยู่
นี่ไงบ้านหลังนี้
ไม่รู้จะเราจะทำเตียงสีแดงได้ไง
อุ้ยมีเนื้อซอมบี้ดอก เตียงสีแดงเดก็เอาดอกป๊อปปี้ดิ
กับ
ดอกสีแดงอะ
สีแดง
ไปย้อมเป็นผงสีแดงอะเป็นผงสีแดงที่ก็ไปย้อมตรงขนแกะเนื่องจากมันมีแกะเยอะด้วย ก็ไปย้อมที่ก็ได้เตียงสีแดง พี่จะใช้สีเหลืองเนี่ยแหละ เดี๋ยวสีเขียวดี อ่านมีสีเขียวหาสีเขียวแป๊บนึง มีสีเหลือง สีแดง สีฟ้า
ไม่รู้อ่ะเอามีดอกไม้สีเขียวไหม
พี่อยากได้สีเขียวว่าเอาไงอะ สีส้มดีกว่า แดงกับเหลืองผสมกัน เฮ้ยพี่เจอลา
จริงเหรอ
ใช่ ลา มานี่
เดี๋ยวหาทำเตียงเงินหาเตียงก่อน
ขี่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  เป็นเพื่อนเรา เป็นเพื่อนเรา เรียบร้อย
แต่เตียงแล้ว ได้เตียงอันนึงแล้ว
ทีก็เอาต้องเอาเตียงธรรมดา เดี๋ยวหรือว่าตรงไหน หาโต๊ะคราฟแป๊บนึงต้องสร้างโต๊ะคราฟละ
เนี่ยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ย บ้านที่มันมีหินเนี่ยบ้านหินเนี่ย
เดมีเดตรงเดมันมีพิกัดปะ หน้าจอเดมันขึ้นตำแหน่งปะ พอนั้นไปมันมีเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ
เตียงแดง
แป๊บนึง เดนอนข้างล่างนะ เดี๋ยวพี่นอนข้างบน
โอเคเราได้เตียงมาแล้ว
โอเค มีกล่องสองอัน งั้นพี่ก็เอากล่องของพี่มาเสริมทับอีกที ใจเป็นกล่องติดเลย
จะมีเตียงสองอัน
ที่เอาหญ้าไว้ไหนดี
ไปเลยเรามีเตียงแล้ว
เอาหญ้าเป็นตัวปิดตรงนี้แล้วกัน
อ้อย คือหมู่บ้านก็ดี
นี่ นี่เอาหญ้าเป็นตัวปิดตรงนี้
เดี๋ยวขอทำเดี๋ยวขอขุดโต๊ะไม้โต๊ะ